สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผมอ่ามื้อนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ พอดีอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับพี่น้องนะครับ ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เพิ่นก็ไปสมัครเรียนกับพี่น้องนะครับอ่าเรียนต่อปริญญาตรีนะครับ คณะบริหารธุรกิจนะครับมภาคขอนแก่นนะครับ หรือว่าอ่ามหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ อยู่ขอนแก่นกับพี่น้องนะครับเอ่อคณะที่เราเรียนก็คือคณะบริหารธุรกิจสมัครเรียบร้อย โอ้ยเราขยันอีหลีครับพี่น้องนะครับ ถึงแม้ว่าสิมีเงินเป็นหลายล้านหลายร้อยล้านนะครับ เพิ่นก็บ่ถิ่มการเรียนกับพี่น้องนะครับ เพราะว่าความรู้นี่สำคัญครับพี่น้องนะครับ ถ้าเรามีความรู้นะครับเราก็สิอ่ามีการคิดเริ่มสร้างสรรค์นะครับ ความคิดเพิ่นก็สิกว้างขึ้นไปนะครับ แล้วก็พัฒนาธุรกิจ พัฒนาชีวิตของเจ้าของนี่ให้ก้าวกระโดดเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปอีกครับพี่น้องนะครับ แฮ่งรู้แฮ่งเก่งครับผม การเรียนนี่บ่มีที่สิ้นสุดครับพี่น้องนะครับ ว่าที่เป็นการเรียนในระบบนอกระบบหรือว่าการเรียนโดยประสบการณ์จริงนะครับ พี่น้องนะครับ เราก็ฝ่าฟันมาทุกอย่างนะครับ พี่น้องนะครับอ่ามื้อนี้เราก็ได้ไปเรียนแล้วนะครับ โดยมีครูอ่าชินจังนะครับ เป็นพี่เลี้ยงพาไปสมัครครับผมพี่น้องนะครับ ครูครูชินจังเพิ่นก็ไปสมัครปริญปริญญาโทครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับผมบอสบิ๊กนี่เพิ่นก็ไปอ่าสมัครปริญญาตรีนะครับ พี่น้องนะครับโอ้ยคักหลายพี่น้องนะครับอ่าหลังจากที่เราไปสมัครแล้วก็เราก็โพสต์นะครับ พี่น้องนะครับ จากนั้นก็มีแฟนคลับ แล้วก็มีรุ่นพี่รุ่นน้องในมหาลัยครับพี่น้องเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายทั่วประเทศเลยครับพี่น้องนะครับนะครับ บอกว่าอ่ายินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ ยินดีต้อนรับน้องใหม่ แห่งรั้วอ่ามอภาคสั่นครับพี่น้องนะครับ เป็นตาอบอุ่นเป็นตาแบบอ่าดีใจนำเพิ่นอยู่ครับพี่น้องนะครับ มีแต่คนยินดี มีแต่คนต้อนรับนะครับ พี่น้องนะครับอ่าบางท่านก็บอกว่าคนละคณะก็หวังว่าจะได้เจอกันนะครับอ่าแล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าความคิดความอ่านดีคักวางแผนชีวิตดี เยี่ยมลูกๆต้องภูมิใจในตัวพ่อบิ๊กแน่นอนนะครับ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งบอกว่าอ่าเจอกันประถมนิเทศนะครับสันว่าอันนี้ก็เป็นอ่ามหาลัยเดียวกันนะครับ พี่น้องก็มายินดีนำครับ ยินดีต้อนรับเฟรชชี่ด้วยครับนะครับอ่าแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งบอกว่าหมอภาคม่วนคักบัดนี้นะครับ พี่น้องนะครับม่วนกุ๊บบัดเนี่ยครับพี่น้องเอ่อนั่นแหละครับพี่น้องนะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเพิ่นก็ไปสมัครเรียนเรียบร้อยครับผมนะครับ ถึงแม้งานหนักปานใดเพิ่นก็บ่ถิ่มการเรียนครับพี่น้องนะครับ โอเคครับผมนะครับมื้อนี้หนุ่มอ๋องก็ลาไปก่อนครับผมฝากกดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ในเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ